EP 1529 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8945/2561 พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์ นางสาวสสรากับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตาม พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 57 66 67 91 102 พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2518 มาตรา 62 62 ตรี 106 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 32 33 83 91 ริบของกลาง จำเลยที่ 1 ให้การรับสารภาพ ข้อหาร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับอนุญาตและเสพเมทแอมเฟตามีน ส่วนข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้การปฏิเสธ จำเลยที่ 2 ให้การรับสารภาพข้อหาเสพ 3 4 ขีด เมทิลีน ไดออกซิเมท แอมเฟตามีนและเสพ คีตามีน ส่วนข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 วรรค 1 67 พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2518 มาตรา 62 วรรค 1 106 วรรค 1 ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 83 จำเลยที่ 1 มีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 วรรค 3 อนุ 2 57 66 วรรค 2 91 จำเลยที่ 2 มีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 57 91 และ พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2518 มาตรา 62 ตรี 106 ตรี การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา 91 ฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับอนุญาต จำคุกคนละ 1 ปี ฐานร่วมกัน มี คีตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตจำคุกคนละ1 ปี จำเลยที่ 1 ฐานมี เมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายจำคุก4 ปี และปรับ 420,000 บาท ฐานเสพเมทแอมเฟตามีนจำคุก 6 เดือน จำเลยที่ 2 ฐานเสพ 3,4 เมทิลีนไดออกซิเมท แอมเฟตามีนจำคุก 6 เดือน ฐานเสพคีตามีน จำคุก 1 ปี จำเลยที่ 1 ให้การรับสารภาพฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับอนุญาตและฐาน เสพเมทแอมเฟตามีน จำเลยที่ 2 ให้การรับสารภาพฐานเสพ 3,4 เมทิลีนไดออกซิเมทแอมเฟตามีนและเสพคีตามีน มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่ง ส่วนฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ทางนำสืบของจำเลยที่ 1 เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง ลดโทษให้จำเลยที่ 1 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 คงจำคุก 2 ปี 8 เดือน และปรับ 280,000 บาท ฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับอนุญาตคงจำคุก 6 เดือน ฐานเสพเมทแอมเฟตามีนคงจำคุก 3 เดือน จำเลยที่ 2 ฐานเสพ 3,4 เมทิลีนไดออกซิเมทแอมเฟตามีน คงจำคุก 3 เดือน ฐานเสพคีตามีน คงจำคุก 6 เดือน รวมจำคุกจำเลยที่ 1 มีกำหนด 3 ปี 17 เดือนและปรับ 280,000 บาท จำคุกจำเลยที่ 2 มีกำหนด 2 ปี 9 เดือน ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา 29 30 โดยให้กักขังจำเลยที่ 1 แทนค่าปรับ 1 ปี ริบเมทแอมเฟตามีน อุปกรณ์การเสพเมทแอมเฟตามีนและโทรศัพท์เคลื่อนที่หมายเลข 0 1 5 5 5 XX XX ของกลาง ให้คืนโทรศัพท์เคลื่อนที่หมายเลข 0 1 9 0 9 XX XX แก่เจ้าของ ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 2 ในข้อหาร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โจทก์และจำเลยทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่สองมีความผิดฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายจำคุก 4 ปี และปรับ 420,000 บาท รวมจำคุก 6 ปี 9 เดือน และปรับ 420,000 บาท หากจำเลยที่สอง ไม่ชำระค่าปรับให้กักขังแทน ไม่เกิน 1 ปี นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่สองฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษา ศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สองว่า จำเลยที่สอง กระทำความผิดฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และฐานร่วมกันมี คีตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรือไม่เห็นว่า สำหรับความผิดฐานร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนั้น พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออ้างถึงจำเลยที่สองมาก่อนว่า มีพฤติการ ลักลอบจำหน่ายยาเสพติด ก่อนเกิดเหตุสายลับแจ้งเพียงว่าสามารถล่อซื้อเมทแอมเฟตามีนได้จากจำเลยที่หนึ่ง อันเป็นที่มาของการวางแผนให้สายลับล่อซื้อเมทแอมเฟตามีนจากจำเลยที่หนึ่ง โดยสถานที่นัดหมายก็เป็นอาคารที่พักของจำเลยที่หนึ่ง เหตุที่ ทราบว่าจำเลยที่สองเป็นผู้นำเมทแอมเฟตามีน มาให้จำเลยที่หนึ่งไปจำหน่ายให้แก่สายลับมาจากคำซัดทอดของจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งต้องรับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นด้วย ภายหลังจับกลุ่มจำเลยที่สองพยานโจทก์ทั้งสองได้ยึดโทรศัพท์เคลื่อนที่ของจำเลยที่สองไว้ แต่กลับไม่มีการตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของจำเลยที่สอง เพื่อให้ได้หลักฐานยืนยันว่าจำเลยที่หนึ่ง ได้โทรศัพท์ติดต่อให้จำเลยที่สองนำเมทแอมเฟตามีน มาให้ เพื่อ นำไปจำหน่ายให้แก่สายลับจริง โดยเทียบกับช่วงเวลาที่สายลับโทรศัพท์ล่อซื้อ เมทแอมเฟตามีนจากจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในวิสัยที่กระทำได้ การที่พบจำเลยที่2อยู่ในห้องพักของจำเลยที่1พร้อมกับยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่ง จึงยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังว่าจำเลยที่2มีส่วนเกี่ยวข้องกับเมทแอมเฟตามีน ที่นำไปจำหน่ายให้แก่สายลับ ทั้งจำเลยที่2ให้การปฏิเสธ มาโดยตลอดว่า ไม่ได้กระทำความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ประกอบกับได้ความว่า พยานโจทก์ทั้งสอง ยึดได้คีตามีน และเมทแอมเฟตามีนพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพเมทแอมเฟตามีน ในห้องพักที่เกิดเหตุ เมื่อตรวจปัสสาวะจำเลยที่2ก็พบสารเสพติดในร่างกาย จำเลยที่2จึงน่าจะมาที่ห้องพักที่เกิดเหตุเพื่อเสพยาเสพติดดังที่นำสืบต่อสู้ พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมามีความสงสัยตามสมควรว่า จำเลยที่2ได้กระทำความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายตามฟ้องหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่2ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2 ส่วนความผิดฐานร่วมกัน มีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตกับฐานร่วมกันมีคีตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตนั้นเห็นว่า แม้นเมทแอมเฟตามีนและคีตามีนดังกล่าวตรวจพบภายในห้องพักของจำเลยที่1แต่เมทแอมเฟตามีนพร้อมอุปกรณ์การเสพพบ อยู่บนโต๊ะกลางห้องพักส่วนคีตามีน พบอยู่บริเวณที่นอน ยาเสพติดทั้งสองส่วนอยู่ภายในห้องในลักษณะเปิดเผย ไม่ได้มีการซุกซ่อนหรือ ปิดบัง ภายหลังจับกุมจำเลยที่2ให้การรับว่ามาที่ห้องพักของจำเลยที่1เพื่อเสพยาเสพติด ตามพฤติการฟังได้ว่าจำเลยที่2มามั่วสุมเสพยาเสพติดในห้องพักของจำเลยที่1จึงถือได้ว่า จำเลยที่2มีส่วนรู้เห็น และมีเจตนาร่วมกับจำเลยที่1ครอบครองเมทแอมเฟตามีนและคีตามีนดังกล่าวแล้วฎีกาของจำเลยที่2ข้อนี้ฟังขึ้นบางส่วน มีปัญหาต้องวิจัยตามฎีกาของจำเลยที่2ต่อไปว่า มีเหตุสมควรรอการลงโทษให้ จำเลยที่2หรือไม่เห็นว่า เมื่อพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบ คงรับฟังได้ว่า จำเลยที่2มีเมทแอมเฟตามีน และคีตามีนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ซึ่งเมทแอมเฟตามีนและคีตามีนมีปริมาณเพียงเล็กน้อยเชื่อว่าจำเลยที่2มีไว้เพื่อเสพเท่านั้น เมื่อคำนึงถึงการศึกษาและอายุ ของจำเลยที่สองประกอบกับจำเลยที่สอง ไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน น่าจะอยู่ในวิสัยที่จะแก้ไขฟื้นฟูให้กับตัวเป็นพลเมืองดีได้ สมควรให้โอกาสจำเลยที่สองโดยรอการลงโทษจำคุกไว้ แต่เพื่อให้จำเลยที่สองรับจำ และเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเองของจำเลยที่สองเห็นสมควรลงโทษปรับจำเลยที่สอง ในทุกกระทงความผิดอีกสถานหนึ่ง และกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติของจำเลยที่สองไว้ด้วย ฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่สองฟังขึ้น อันหนึ่ง ในระหว่างพิจารณาของศาลฎีกา ได้มีพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทพ.ศ. 2559 ออกมาใช้บังคับมีผลภายใน 180 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา วงเล็บประกาศวันที่ 20 ธันวาคม 2559 โดยมาตรา 3 ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทพ.ศ. 2518 ทั้งฉบับ แต่กฎหมายฉบับใหม่ ยังคงบัญญัติ ให้ความผิดฐานมีคีตามีนซึ่งเป็นวัตถุที่ออกฤทธิ์ในประเภท 2 ไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตเป็นความผิดตามมาตรา 88 วรรคหนึ่ง มีโทษตามมาตรา 140 วรรคหนึ่ง ให้จำคุกตั้งแต่ 1 ปี ถึง 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแตกต่างจากกฎหมายฉบับเดิม ที่เป็นความผิดตามมาตรา 62 วรรคหนึ่ง และมีโทษตามมาตรา 106 วรรคหนึ่ง ที่กำหนดโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทเห็นได้ว่า แม้ตามกฎหมายฉบับเดิมและฉบับใหม่จะมีระหว่างโทษจำคุก และโทษปรับเท่ากัน แต่ตามกฎหมายฉบับใหม่ บัญญัติให้ลงโทษจำคุกหรือปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับแตกต่างจากกฎหมายฉบับเดิม ที่บัญญัติให้จำคุกและปรับเท่านั้น กฎหมายฉบับใหม่จึงเป็นคุณมากกว่า สำหรับความผิดฐานเสพ คีตามีนยังคงเป็นความผิดตามมาตรา 92 ซึ่งมีโทษตามมาตรา 141 ให้จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำ ทั้งปรับแตกต่างจากกฎหมายฉบับเดิมที่เป็นความผิดตามมาตรา 62 ตรี และมีโทษตามมาตรา 106 ตรี ที่กำหนดจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทเห็นได้ว่า โทษจำคุกขั้นสูงตามกฎหมายฉบับใหม่เบากว่าโทษจำคุกตามกฎหมายฉบับเดิม โทษจำคุก และโทษปรับตามกฎหมายฉบับใหม่ไม่มีระหว่างโทษจำคุก และโทษปรับขั้นต่ำเช่นเดียวกับกฎหมายฉบับเดิม ทั้งกฎหมายฉบับใหม่บัญญัติให้ลงโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับแตกต่างจากกฎหมายฉบับเดิม ที่ให้จำคุกและปรับเท่านั้น กฎหมายฉบับใหม่จึงเป็นคุณมากกว่าดังนั้น ในความผิดทั้งสองฐานดังกล่าวต้องใช้กฎหมายฉบับใหม่บังคับแก่จำเลยที่สอง ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 3 ปัญหาดังกล่าวเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกา ศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยเองได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 พิพากษาแก้เป็นว่า สำหรับความผิดฐานร่วมกันมี คีตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาตและความผิดฐานเสพคีตามีน จำเลยที่2มีความผิดตามพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2559 มาตรา 88 วรรค 1 92 140 วรรค 1 141 ให้ลงโทษปรับจำเลยที่2ทุกกระทงอีกสถานหนึ่ง ฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ อนุญาตปรับ 20,000 บาท ฐานมีคีตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาตปรับ 20,000 บาท ฐานเสพ 3 4 ขีด เมทิลีนไดออกซีเมท แอมเฟตามีนปรับ 10,000 บาทและฐานเสพคีตามีนปรับ 10,000 บาท ลดโทษให้ในความผิดฐานเสพ 3 4 เมทิลีนไดออกซีเมทแอมเฟตามีน กับฐาน เสพคีตามีนตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 กระทงละกึ่งหนึ่ง ฐานเสพ 3 4 เมทิลีนไดออกซีเมทแอมเฟตามีน ปรับ 5,000 บาท ฐานเสพคีตามีน ปรับ 5,000 บาท เมื่อรวมโทษจำคุกทุกกระทงแล้วเป็นจำคุก 2 ปี 9 เดือน และปรับ 50,000 บาทโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี และคุมความประพฤติของจำเลยที่2ไว้ 1 ปี นับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้จำเลยที่2ฟัง โดยกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติให้จำเลยที่2ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุก3เดือนต่อครั้ง ตลอดระยะเวลาที่รอการลงโทษ และห้ามมิให้จำเลยที่2เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษทุกชนิด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา 29 30 ยกฟ้องจำเลยที่2ในข้อหาร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญา มาตรา 3 ถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิด ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใดเว้นแต่คดีถึงที่สุดแล้ว แต่ในกรณีที่คดีถึงที่สุดแล้วดังต่อไปนี้อนุหนึ่ง ถ้าผู้กระทำความผิดยังไม่ได้รับโทษ หรือกำลังรับโทษอยู่และโทษที่กำหนดตามคำพิพากษาหนักกว่าโทษที่กำหนดตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง เมื่อสำนวนความปรากฏแก่ศาลหรือเมื่อผู้กระทำความผิด ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้น ผู้อนุบาลของผู้นั้นหรือพนักงานอัยการร้องขอให้ศาลกำหนดโทษเสียใหม่ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ในการที่ศาลจะกำหนดโทษใหม่นี้ถ้าปรากฏว่า ผู้กระทำความผิดได้รับโทษมาบ้างแล้ว ไม่ได้คำนึงถึงโทษตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังหากเห็นเป็นการสมควร ศาลจะกำหนดโทษน้อยกว่าโทษขั้นต่ำที่กฎหมายที่บัญญัติในภายหลังกำหนดไว้ถ้าหากมีก็ได้ หรือถ้าเห็นว่าโทษที่ผู้กระทำความผิดได้รับมาแล้วเป็นการเพียงพอ ศาลจะปล่อยผู้กระทำความผิดไปก็ได้มาตรา 3 อนุ 2 ถ้าศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง โทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดไม่ถึงประหารชีวิต ให้งดการประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและให้ถือว่า โทษประหารชีวิตตามคำพิพากษาได้เปลี่ยนเป็นโทษสูงสุดที่จะพึงลงได้ ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 ข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา 195 วรรค 2 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้นว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้ง พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2559 มาตรา 4 ในพระราชบัญญัตินี้ วัตถุออกฤทธิ์หมายความว่าวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทที่เป็นสิ่งธรรมชาติ หรือที่ได้จากสิ่งธรรมชาติหรือวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทที่เป็นวัตถุสังเคราะห์ ทั้งนี้ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2559 มาตรา 92 ห้ามผู้ใดเสพวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท 2 เว้นแต่เป็นการเสพตามคำสั่งของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม เพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาลผู้นั้น พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2559 มาตรา 140 ผู้ใดมีไว้ในครอบครองหรือใช้ประโยชน์ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งหรือประเภทสองอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 88 วรรคหนึ่ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ พระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท พ.ศ. 2559 มาตรา 141 ผู้ใดเสพวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 91 หรือผู้ใดเสพวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสองอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 92 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ